สวัสดีครับ วันนี้มาถนนกำแพงเพชรสองครับ ทำไมถึงมาถนนกำแพงเพชรสอง คือผ่านมาแถวนี้เนี่ยก็นึกได้ ก็ว่าจะไปหมอชิตนะครับ คือไม่ได้ว่าจะไปจองตั๋วรถหรอก ก็คือไหนๆมันก็มาใกล้แถวนี้ละ ก็เลยมาถ่ายคลิปดูนะครับ เริ่มต้นที่ถนนกำแพงเพชรสองนะฮะสองฝากฝั่งก็คือตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพวกขายนั่นแหละขายเครื่องตกแต่งบ้านนะ เครื่องจักสานแล้วก็หนังสือ คือเป็นโซนหนังสือนะครับ ส่วนขวามือก็นั่นแหละตลาดใหญ่ ก็ขายหลายอย่างเหมือนกันนะ ใครๆที่เคยเข้าไปเดินดูของก็รู้ดีนะครับ ตรงนี้อ่ะ อ่ะมาดูถนนกำแพงเพชรสองนะ อันนี้ก็มุ่งหน้าไปขนส่งหมอชิตสอง ที่อาจจะเป็นทางกลับบ้านนะครับ ก็คือปกติก่อนหน้านี้ก็มาใช้บริการที่นี่เป็นประจำ อืม ช่วงนี้ก็มีทางเลี้ยวไปถนนกำแพงเพชรหกนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปทางโน้น ก็คือต้องตรงไปเพื่อที่จะผ่านทางหมอชิตว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศแบบไหน มีคนเดินทางเยอะไหมอะไรเงี้ย อ่า อ่า ดูกันเรื่อยๆนะครับ เป็นสายมือนะครับ บริเวณหมอชิตนะครับ ที่เราเรียกสั้นๆว่าหมอชิต หมอชิตเนี่ยดูเหมือนว่าเงียบเหงานะครับ ค่อนข้างจะเงียบเลย ไม่ค่อยมีคนพลุ่นพล่านกันเหมือนแต่ก่อนนะ รถรับจ้างก็จอดกันแช่กัน ก็น่าเห็นใจอยู่นะฮะ เนี่ยช่วงนี้แหละ คือหมอชิต อันนี้ก็แวบๆดูนิดนึงนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ค่อยมีคนเดินทางในช่วงนี้ แต่เขาเปิดนะครับ ที่ดูเนี่ยเขาก็เปิด เป็นไปได้ว่าส่วนใหญ่คนก็อาจจะมีรถส่วนตัวบ้าง หรือไม่ก็ไปรถตู้ คือมันมีทางเลือกเยอะ มันไม่เหมือนแต่ก่อน ก็ไม่มี มีแต่รถปอเก้าเก้า ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้มีทั้งรถตู้ รถส่วนตัว รถแบบประจำหมู่บ้านก็มี ก็ทำให้คนมาใช้บริการเนี่ยก็น้อยลง แต่ว่าถ้าเทศกาลก็แน่นเหมือนกันครับ อันนี้ก็เลยหมอชิดมาแล้วล่ะ ก็จะย้อนกลับ ไป จตุจักร เพราะว่ามันใกล้กันนะ ยังไงก็ต้องทางผ่านก็ ก็ต้องไป เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะครับในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือรถขสมก.หรือไม่ก็ รถแท็กซี่เนี่ยมีบริการ กันแบบว่าสะดวกสบายมาก ถนนหนทางก็สะอาดสะอ้านดีครับช่วงนี้ เนี่ย อันนี้ขากลับแล้วนะครับ ขากลับก็ ผ่าน หมอชิดเหมือนกัน แต่ว่าหมอชิดจะอยู่ทางขวามือ แต่ว่าจะเห็น ค่อนข้างจะไกลนิดนึง พูดถึงบรรยากาศเก่าๆนะ ก็เลยเออ ต้องมานั่งรอรถ คือหมอชิดสองตรงนี้เนี่ย ที่จริงแล้วก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีที่นั่งเล่น ไม่เหมือนเดิม คือที่เดิมหมอชิดหนึ่งเนี่ย ก่อนที่จะย้ายมาตรงนี้เนี่ย คือการที่ว่าเราจะรอรถที่ สถานี ขนส่งที่ว่ารถจะออกเนี่ย เขาสามารถข้ามถนน ตรงนั้นมันเป็นถนนพหลโยธินนะครับ มานอนเล่นหรือว่ามานั่งพักผ่อนที่สวนจตุจักรแบบสบายๆ บางทีหลับเพลินก็ ตกรถไม่ทันรถก็มี นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องรอ ใน สถานีขนส่ง เพราะว่ามันไม่มี ที่พักผ่อนหรือว่าสวนใกล้ๆ แต่มันมีสวนใกล้ก็สวนเบญจสิริก็ต้องเดินไกล หรือว่าสวนรถไฟอย่างนี้ก็ต้องเดินไกล มันจะต่างกับหมอชิดหนึ่งแต่ก่อน แค่ข้ามสะพานลอยมาก็ ถึงสวนจตุจักรเลยก็ได้นั่งพักผ่อน อ่ะ อันนี้ก็อยู่ในถนนกำแพงเพชรอยู่เหมือนเดิมนะครับ กำลังเดินทางมุ่งหน้า จะไป สวนจตุจักรนะ ฝั่งสวนจตุจักรไปดูบรรยากาศตรงนั้นว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ช่วงนี้รถก็ไม่ค่อยติดนะครับ อาจเป็นไปได้ว่า มันอะไรล่ะ คนไม่ค่อยเดินทางกัน เพราะว่าจริงๆช่วงนี้เนี่ยมันใกล้กับสถานีกลางบางซื่อด้วยนะ ซึ่งคนเขาก็จะไปฉีดวัคซีนกันเนี่ย อันนี้ก็กลัวรถจะติด แต่ว่ามาวันนี้ก็ไม่ติด ก็ดีครับ จะได้ขับรถสบายๆ สนุกๆ เพลินๆไป เนี่ย ฝั่งซ้ายมือก็ เจ เจ มอ นะครับ ก็ข้ามมาแล้ว ผ่านมาแล้ว ก็ ดูเรื่อยๆครับนะฮะ เป็นตลาดนัดขายของนะเนาะ เต็มไปหมด ขวามือเมื่อกี้ที่กลับมาที่เรา ต่อท้ายรถเมล์ปรับอากาศสีฟ้าเนี่ย คือตลาดอตกนะครับ ในส่วนของตลาดอตกนะครับ ซึ่งตลาดอตกนี่ก็เหมือนว่าเปิด เปิดแล้ว แต่ลูกค้าไม่รู้เยอะเปล่านะ อ่า ถนนมาถึงถนนพหลโยธิน ซ้ายมือก็เป็นส่วนจะเป็นตลาดจตุจักรนะครับ ตลาดจตุจักรครับ อ่า กว้างนะ ตลาดขายทุกอย่างนี่ก็ ไหนๆก็มาถึงสวนจตุจักรก็ ลองขับรถเลาะดู แล้วก็เก็บภาพสวยๆ ภาพบรรยากาศ ต้นไม้ร่มรื่นดีเหมือนกัน มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆ ก็คงจะ หาดูด้วยกันไปนะครับ นี่ครับ เลาะอยู่ในบริเวณสวนจตุจักร คือสวนจตุจักรเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ของท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังชมอยู่ ที่กำลังดูอยู่นะครับ ฝั่งขวามือสวนสาธารณะเหมือนกันนะ ชื่อว่าสวน เบญจสิรินะครับ มันมีทั้งสามสวนสี่สวนนะตรงเนี้ย สวนเบญจสิริ สวน สมเด็จราชินีก็มี แล้วก็อีกสวนหนึ่งก็จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร ก็เป็นสวนแบบ คือทำให้คนเข้าไปพักผ่อนนะ มันก็ดีนะเนี่ย ร่มรื่นดีมันก็ถนนรถจอดกันเต็มเหมือนกัน นี่ขนาดช่วง เอ่อ ไม่ใช่ช่วง โควิดเนี่ย ก็ยังพอมีคนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงธรรมดาก็คนก็จะเยอะอยู่ แต่ว่าไม่เหมือนเก่า แต่ก่อนเนี่ย จตุจักรนี่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ โอ้โห หนุ่มสาวโรงงานหรือว่าชาวบ้านนะ ก็มานอนมาเล่นกัน พักผ่อนกันสนุกสนานแบบ มีความสุขเลยแหละ แล้วก็มีอาชีพเดิมๆที่เราจำได้ก็คือพวกถ่ายรูปอะ ถ่ายรูปแล้วก็ การเอาเสื่อเอาสาดมาให้ คนเช่านะยี่สิบบาทบ้างอะไรบ้างเนี่ย โอ้เป็นธุรกิจ เกิดขึ้นหลายๆธุรกิจเลยแหละ แต่ก่อนที่ว่าถ่ายรูปนี่ก็กล้องนะครับ เป็นกล้องแบบมีฟิล์มอะ ฟิล์มก็คือแบบ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็อะไรนะ ฟูจิบ้างโกดักบ้างขายเป็นม้วนเป็นม้วนแล้วก็ไปล้างแถวๆนั่นแหละล้าง พอหลังๆมาก็จะมีช่าง ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมด แล้วเราก็ถ่ายแล้วก็ได้รูปไปเลยในอัลบั้มไปเลย ก็อันนี้ก็ยัง อยู่ในบริเวณสวนจตุจักรนะครับ ข้างในก็ไม่ค่อยมีคนฮะเท่าเท่าที่ดู ในสวนอันนี้ตรงนี้เขาขายของนะครับ ของที่ขายก็อย่างว่าเลยนะมันเป็นแหล่ง ก็ค่อนข้างจะแพงแหละน้ำอะไรต่างๆพวกน้ำพวกขนมพวกอะไรเนี่ย ของเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าถูกๆนะครับ ราคาก็สูงกว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ย อันนี้ก็มาถึง พหลโยธินแล้วนะครับเลาะมาถึงตรงนี้ นี่ฮะที่ขวามือเนี่ยคือหมอชิดหนึ่งแต่สมัยแต่ก่อนนะเขาก็พอแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นที่จอดรถ ของ รถไฟฟ้านะครับ ของรถไฟฟ้าเขาฝั่งขวาก็คือฝั่งซ้ายมือจตุจักรฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น หมอชิดเก่าแต่ก่อนเขาเรียกตลาดหมอชิดด้วยซ้ำไป นะครับก็คือจะต้องมาขึ้นรถที่นี่ที่จะกลับสายเหนือสายอีสานนะครับ
ต่างจังหวัดคือ
ปัจจุบันหมอชิดหนึ่งกลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับ ต้องใช้บริการที่หมอชิดสองเท่านั้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขาดตกบกพร่องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ